สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ JD Channel จะมาเล่า 10 เรื่องสุดแปลกของประเทศอินเดียที่คุณยังไม่รู้ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าเพื่อนๆอยากรู้เรื่องแปลกๆของประเทศพี่บังแล้วก็ไปรับชมกันเลยนะอีนี่ฮัชชาแต่ก่อนรับชมช่วยกดถูกใจและกดติดตามให้ JD Channel หน่อยนะครับ 1. ตำรวจอินเดียใครไว้หนวดไว้เคราจะได้เงินเพิ่มพิเศษ เพราะคนอินเดียมีความเชื่อว่าหนวดเครามันคือสัญลักษณ์ของอำนาจความเป็นชาย ความแข็งแรงและความมีระเบียบ แต่ถ้าเป็นประเทศไทยบ้านเราไว้ยาวขนาดนี้ ประชาชนคงแยกไม่ออกอันไหนตำรวจอันไหนโจร 2. ที่อินเดียห้ามดูหนังโป๊ในยุคที่อุตสาหกรรมสื่อลามกถูกกฎหมาย และเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจในหลายประเทศทั่วโลก แต่ในอินเดียผู้ใดผลิตหรือครอบครองสื่อลามกทุกชนิด จะต้องถูกจำคุก ถึงแม้จะเคยมีข่าวว่าสมาชิกรัฐสภาบางคนแอบดูหนังโป๊ในขณะเข้าประชุมสภาก็เถอะ 3. ห้ามผู้หญิงอินเดียเต้นในผับหรือบาร์หากถูกตำรวจจับได้แล้วก็ต้องเสียค่าปรับขั้นต่ำ 100,000 ดอลลาร์สหรัฐเชียวนะ หรือเทียบเป็นเงินไทยตั้ง 3,600,000 บาทครับ เสียเงินอย่างเดียวไม่พออาจจะถึงขั้นติดคุกอีก 3 ปีเลยนะ เพราะรัฐบาลถือว่าการเต้นในผับบาร์เป็นการค้าประเวณีรูปแบบหนึ่ง ซึ่งกฎหมายนี้คนในสังคมมองว่าเป็นการเลือกปฏิบัติต่อผู้หญิง และจำกัดสิทธิเสรีภาพของพวกเขา 4. ห้ามหุ่นโชว์ชุดชั้นใน เชื่อหรือไม่ว่าในเมืองมุมไบ เมืองใหญ่อันดับต้นๆของอินเดีย ห้ามไม่ให้มีการโชว์หุ่นที่สวมใส่ชุดชั้นในหรือบิกินีในห้างสรรพสินค้าทุกแห่ง เพราะเชื่อว่านี่เป็นสาเหตุทำให้เกิดคดีข่มขืน 5. การแต่งงานแบบจับคู่ ในบางพื้นที่ของอินเดียยังคงมีประเพณีการแต่งงานแบบจับคู่อยู่ครับ โดยครอบครัวของฝ่ายชายจะเป็นผู้เลือกคู่ครองให้กับลูกชายของตน โดยไม่คำนึงถึงความสมัครใจของคู่บ่าวสาวเลยแม้แต่น้อย ถ้าหากได้คู่ครองดีก็ถือว่าดีไป แต่ถ้าได้คู่ครองไม่ดีขึ้นมา ก็อาจต้องเสียใจไปตลอดชีวิต 6. ห้ามรักร่วมเพศ ในรัฐธรรมนูญของอินเดียกล่าวว่ารักร่วมเพศเป็นภัยคุกคามร้ายแรง แต่มันกลับย้อนแย้งกับในคัมภีร์กามสูตรศาสตร์แห่งเพศศึกษายุคโบราณของศาสนาฮินดู ที่พูดถึงการรักร่วมเพศอย่างเปิดเผย 7. คนอินเดียมีโทรศัพท์มือถือมากกว่ามีห้องน้ำ เชื่อหรือเปล่าครับที่บ้านของคนอินเดียส่วนใหญ่ไม่ค่อยสร้างห้องน้ำกัน เพราะมีความเชื่อว่าการมีห้องน้ำภายในบ้านจะทำให้บ้านขาดความสะอาดบริสุทธิ์ ซึ่งไม่เหมาะสำหรับการบูชาเทพเจ้า และแน่นอนถ้าพี่บังจะเกรงใจเทพเจ้าสักขนาดนี้ เรื่องจะสร้างส้วมไว้ในบ้านจึงเป็นไปไม่ได้เลยครับ 8. การขับถ่ายกันกลางแจ้งถือเป็นเรื่องปกติ ถึงแม้รัฐบาลจะรณรงค์เรื่องสุขอนามัย และยังสร้างห้องน้ำให้ แต่พวกพี่บังก็ไม่ยอมใช้ เพราะเชื่อว่าในห้องน้ำมีวิญญาณร้ายสิงอยู่ รัฐบาลจึงต้องเปลี่ยนมาทำส้วมแบบไม่มีกำแพงปิด ติดตั้งไว้กลางแจ้งซะเลย 9. การตอบตกลงที่แปลกไม่เหมือนใครในโลก แทนที่การพยักหน้าจะเป็นสัญลักษณ์ว่าเข้าใจหรือโอเคตกลง แต่พวกพี่บังกลับเลือกที่จะโยกศีรษะและส่ายหน้าไปมาซ้ายขวา 2-3 ครั้ง แทนการตอบว่าตกลง ถ้าเพื่อนๆเห็นคนอินเดียเขาส่ายหน้าเขาไม่ได้ปฏิเสธเรานะ เขากำลังแสดงว่าเขาเข้าใจและตกลงต่างหากละ 10วัวมีบัตรประชาชน ที่อินเดียวัวถือเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์มีกฎหมายคุ้มครอง หากไปทำร้ายวัว หรือขับรถชนวัว เราจะมีโทษทางกฎหมายทันที เพราะวัวทุกตัวได้รับการลงทะเบียน และมีรูปถ่ายติดในบัตรทุกตัวเหมือนบัตรประชาชนของคนเลย แต่เหตุผลจริง ๆ แล้วที่รัฐบาลทำแบบนี้ ก็เพื่อเป็นการคุ้มครองและดูแลสัตว์เท่านั้นครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ เรื่องสุดแปลกของประเทศอินเดียที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าสนุกและถูกใจช่วยกดติดตามให้ช่อง JD Channel กันหน่อยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ